โรงจอดรถนะครับ ของบริษัทนะครับว่าน้องๆเขาใช้ รถจักรหรือรถจักรยานยนต์เนี่ย ยี่ห้ออะไรกันบ้าง ที่ลาวเขาจะเรียกว่ารถจักรนะครับ รถจักรนะ ก็ย่อมาจากจักรยานยนต์บ้านเรานะครับ แต่บ้านเราเรียกมอเตอร์ไซค์หรือ น้องๆหลายคนบางคนก็เรียกมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับ แต่เป็นทางการจะเรียกว่ารถจักรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ป้ายสีเหลืองนะครับ ป้ายสีเหลืองนี่คือ รถ เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ รถส่วนตัวว่างั้นเถอะครับ มาดูคันแรกก็ เวฟนะครับ เวฟ ยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟ คันต่อไป ก็เวฟนะครับ คันต่อไป ก็เวฟ ซึ่งหลายๆคันก็จะเป็นเวฟนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเวฟเขาเรียกเวฟที่นี่จะเรียกว่าเวฟไทยนะครับ เวฟไทย ก็จะมีบ้างที่เป็นรุ่น สูงๆกว่านั้นก็จะมีเป็นพวกคลิกนะครับ คลิกไอคลิก 125i นะครับ เวฟนะครับนี่ก็เวฟ นี่ก็เวฟ เวฟ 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 คลิก นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เวฟ เวฟทั้งนั้นนะครับเวฟเวฟ เวฟ อันนี้แปลกๆนะครับ อันนี้เป็นเวฟจีนนะครับ เวฟจีน หงซิ่น หงซิ่นโอ้โหชื่อยังกับ อะไรนะแก๊งหนังจีนนะ แก๊งหงซิ่ง หงซิ่งเวฟเครื่องก็เป็นของหงซิ่งนะครับ มีตัว H นำหน้า คล้ายๆ Honda นี่เป็นเวฟจีนนะครับ อันนี้เวฟไทยนะ นี่ไฮไลท์อยู่ที่คันนี้ครับ Honda นะ แล้วดูเครื่องของซินอะไรนะซินโค นะ อันนี้เขาเรียกว่าเวฟจีนนะครับ เวฟจีน ราคาก็จะถูกกว่า เวฟไทย แต่ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีเหลือให้ใช้เหลือให้เห็นแล้วนะครับเพราะว่า พวกเวฟเนี่ยของไทยเนี่ย เขานำเข้ามาแล้วก็มีการผ่อนการดาวน์ราคาที่ถูกลงมากนะครับทำให้ น้องๆ ที่ทำงาน ก็พอที่จะมีเงิน ผ่อน นะครับ เดือนน่าจะประมาณเดือนละ 500,000นะถ้าจำไม่ผิด ผ่อนเดือนละ 500,000 500,000 กีบนะครับประมาณ 2,000 บาทหรือ1,000 กว่าบาท 1,700 1,800นะครับ นี่ก็เป็น Honda นะครับ Honda Click นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Honda นะครับ Yamaha นี่จะที่นี่จะไม่ค่อยมีนะครับ Yamaha นี่ เห็นน้อยมากครับ หลักๆเลยหลักๆนี่คือ Honda นะครับ ส่วนอันนี้ โอ้โห Dream นะครับ Dream ถ้าอยู่ที่ไทยก็คือ Dream Dream นี่คือ ยี่ห้อของ Hon เป็น ยี่ห้อ Honda นะครับ แต่ที่นี่ Dream นะครับ เป็นรถของ โคลาวนะครับ โคลาว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะ ยกเลิกผลิตไปแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะแพ้ไอตัว Honda Wave นะครับ แพ้เรื่อง น่าจะเป็นเรื่องคุณภาพนะครับ คุณภาพ จากเมื่อก่อนนี่ก็คือในโรงจอดรถเนี่ยจะ ที่ผมมาอยู่ประมาณ 6-7 ปี คือหลังไปนะครับ จะเห็นว่า รถเวฟหรือรถเวฟไทยเนี่ยจะไม่มีเลยจะเป็นเวฟของจีนแล้วก็ของโคลาวนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเวฟทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะเหลือแค่ ของเวฟจีนเวฟโคลาวไม่กี่คันนะครับ2 คันที่เห็นนะครับ โอเคนะครับก็ รีวิวแบบบ้านๆแบบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละเคยเห็นแต่ผมก็มารีวิวของใกล้ตัวให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นพี่น้องทางไทยไม่เคยเห็นก็ได้ดูนะครับ